เนี่ย
ไม่ถ่ายไว้ด้วย
เอาดิ
อ่ะ
น้องมันนี่มันข่อยที่รักกันไปใส่
ไปใส่
ไม่ ไม่คิด ไม่คิดอะไร
ไปหา
ไม่
พาน้องไปเฮ็ดแขวนะคะ
ทำฟันนะคะ
ฟังดูแลฟันค่ะสามคน
ไปเช็คสุขภาพฟัน
ใช่
ย้ำไปเช็คสุขภาพฟัน นะจ๊ะ โอ้ยเดี๋ยวเปิดสามโมงมา
เขียวสาว
นะจ๊ะ
ตอนนี้พร้อมไหมคะพร้อมมาก
มา
ตื่นเต้นไหม
เป็น
เออ ยิ้มอำลาก่อนยิ้มอำลาก่อนที่จะไม่ได้ใส่เหล็กจัดฟัน
ทำไมพูดอะไร
เอา
อาจจะไม่เห็น
เออก่อนมันจะไม่เห็นฟันอย่างนี้ไงก็จะเป็น ยมมันก็จะเป็นเหล็กทีเนี้ย ก็บอกว่าเก่งได้สัว
นะ
พายไปเรื่อยๆ
ไม่เหรอ
อันนี้ผู้จัดการสาวเป็นคนขับรถนะคะ
ค่ะ
มันแค่4 นาทีนะ แค่4 นาทีนะ
แต่กล้องนั้นสวยจริงเนาะ สวยมากเลย กล้อง
หามือตั้งแต่ที่ก่อนตรงนั้นก็ต้องหาก็ต้องถ่ายคลิปอยู่ ไม่ต้องไปกล่องก็สวยดิสัว
ใช่สวยมากเลย
เราจะไปเช็คฟันนะคะเพราะว่าฟันน้องแบบมีฟันผุนะคะ
เออ
มีฟัน นะฮะ
เมื่อกี้ไปดูไปเลยพี่น้อง
ฟันที่เขาไม่เหยียบ ไม่ฟันผูโดนๆมันจะกลายเป็นมา มันจะเน่ามันจะเป็น แขวแม่มันจะแบบฟันผุ
คือว่าในอนาคตเราไปทำฟันอ่ะยิ่งจะเสียเยอะไปเรื่อยๆว่ามันจะสะสมเยอะไปเรื่อย
บอกมาว่าจะถอนกี่ซี่นะ
ๆ
คือบ้าน
ไม่เรื่อยๆถ้าตัวนี้ไม่ได้ทำถอนเจ็ดซี่
คือปวกจอบ้านนี่แหละพี่น้องปล่อยไปโดนมันก็สิห่างเบิดเด้
เยอะมาก
นะ มันจะเก่าเนี่ย ฉันรุ่นเก่าถอน
เออ
หรอ
ในอนาคตฟันมันจะเสียไปเรื่อยๆพี่น้องตอนซ้ำเยอะกว่าไปที่เห็นในโลกนะ
เสียง
ฉันถอนสี่ ฉันถอนสี่
ถอนสี่ถอนเจ็ด
นี่ ถอนบนล่างบนล่างสี่ แต่ฉันอยากไปทำอีกอยู่นะ ฟันฉันแตกไหม เนี่ย ถามคุณหมอ อะไรนะ
กินข้าวถ้าเราไม่กินข้าวก่อนแต่หมอจะท่วงก็พี่ติดไป
แปรงฟันมาหรือยังไง
กินเพิ่งเสร็จยังไม่ได้แปรงฟันเลย
เออเพิ่งกินเพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวมาเมื่อกี้
ไม่ทำอะไร
ว่าเป็นอย่างว่าเป็นอย่างว่าเป็นอย่าง
มันแบบพริกดีแต่
ว่ามันแพ้โอเวปวด
เออเขาใจบ้วนปากอยู่
มีปั๊มปตท กับปั๊มแบบ เนี่ยมัน
หมออยู่แต่ก็มีเขามีให้เบิร์ด
เอออยู่อันนั้น เขาจะให้บ้วนปากก่อนเข้าไปหาเขาอยู่แล้ว
วันนี้เราเดินทางนะครับที่ปตท นะครับ สวัสดีครับ
ได้เคยไปเต้นกับพวกฉันอยู่ ยูทูบเบอร์สาว
เราเอ้ยมันทำกันรถกลับมาหอดบาดตีห่า อ่างเปาเจ้าเลือด มือหวายแยงมือไม่ได้
ดีนะถ้าขับรถกลับได้
มานามาคุยกับสองรอบไปแล้ว
นี่บอกนี่ว่าเขาบอกขับ
ใช่ ตอนแรก
โดนกัน
ตอนแรก 8 โมงเช้า
ไม่
8 โมงฉันเนี่ยเป็นคนปลุกนาง
มอง เขาจะเป็นคนบอกว่าต้องตื่นนะตื่น9 โมง 10 โมงจะมาออก มา
11 โมงค่ะ
ถ้าจะตื่นกี่โมง10 โมงกว่า
รอบสองก็เลยไปปลุกว่า จะ10 โมงแล้วนะมานะไปปลุกสิว่าฉันก็เลยไปปลุกอีกรอบสอง
เออ
เออรอบสามรอบสองที่มาตื่นเราก็เลยพากันไปกินก๋วยเตี๋ยวทา พอรอบสามกลับมา นอนแองแงงอยู่เอ้า จะได้ว่าเอ้า มานะไปปลุกแค่เมียจะได้ว่าไง เออใช่ใช่ไปดับแป๊บนึง เออดับแป๊บนึง
โอ้ยเดี๋ยวขอบอกนะเรื่องไฟปัดแห้งเป็นแบบที่ดับ โอ้ นะครับ มันบ่อยมากเลย
แล้วฝนก็ไม่ตกเลย
มีคนมาตรงโดนเลยตั้งแต่สภาพแต่คนหนึ่งรอบมีคนตรงเลย
ถ้าในชีวิตก็
นะ
มันก็อยู่ที่นี่มันอยู่ที่ปาก
แล้วอยู่ในปั๊มปตทเลยเหรอ โอ้ดีนะ
ที่ทำให้อยู่ก็ไม่ได้สอน
อ๋อ จะถึงแล้วนะคะทุกคน
เสร็จนะ
ถ้าเป็นเขามาถอนแถวถอนแถว
เอียงกองผู้จัดการ
ปรึกษาฟรีไม่เสียตังค์ถามได้
เรียกตัดปันตัดปันเลยสินี่
อยากทำเหมือนกันนะ อยากทำอีกรอบหนึ่งเพื่อจะได้แบว
ตัวพี่นี่เห็น
โอเคครับไปบอกกัน
ๆใครฉันเหรอ ฟันฉันมัน
ไปบอกกันดูคลินิกนะครับ
เดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวอัปเดตให้ดูนะคะ
ก็เป็นนาทีแล้ว
บ๊ายบาย
แฟนหรือยัง
ยัง
เอา คนหรือยัง
ยัง
เพราะแบบโปรสื่อเนี่ยว่ามันมีอย่างตื่นเต้น
ยัง
เออมันไม่มีอะไรตื่นเต้นเธอก็เข้าไปตัดต่อตอนนั้นไง
มาถึงบ้านแล้วค่ะ มาต่อจากคลิปวังหันนะคะพี่น้องค่ะ
สวัสดีครับ คือว่าจังสั่น
ฮะ
คือว่าเสียงจังสั่น
ผู้จัดการปากอันนั้นปากเบี้ยวแล้วค่ะตอนนี้
ค่ะ
ผู้จัดการปากเบี้ยวค่ะ ผู้จัดการไปถอนฟันมากค่ะพี่น้องค่ะผู้จัดการก็ไปถอนให้กันค่ะ
กิจการมีเฮ็ดคือกัน
สายยิงแขวให้เบิ่งดูคือรอแท้เออ
ได้บ่
อ่อนเปิดพัดลมก่อน เป็นจั่งใดแหน่อาการตอนนี้เป็นจั่งใดแหน่คะ
ชิวๆค่ะตอนนี้
เออ ขูดหินปูนไปนำแม่นบ่
เพราะที่กูญี่ปุ่นปุ๊บรู้สึกเลยฟันของห่าง
โล่งแม่นบ่มันสิโล่งห่างๆเป็นโล่งๆห่างๆ
พูดหินปูนเจ็บแฮง
แม่ไม่ได้เรียนไพ่เนาะ นี่จะตัดคน เก็บไป
<laughs> นึกว่าตำรวจบ่ อันนี้
เก็บไปหอบมาครั้ง โอ้ยโมแพ้โมแพ้
มันกระตัดหัวเกรียนเนาะสู
เป็นไงบ้างตึงยัง จะเริ่มตึงๆแล้วจักหน่อย
มันจะตึงเฉย
โล่งแล้วเนาะขูดหินปูนเนาะ เป็นไงบ้างได้อุ
ทรมานจะเร็วตอนไหนเนาะ
ดไหม
อุดด้วยค่ะ
เอออุดกี่ซี่
แต่ฟันน้องไม่ได้มีปัญหาเยอะมากก็แค่ขูดหินปูนแล้วก็ขูดฟันสี่ซี่
แต่ฟันมันนั้นมันจะเป็นเจิดๆออกเนาะมันเป็น
มันจะยื
เออมันยืดออก
ดออกแต่น่าจะจัดไม่นานก็เกิน2 ปีก็แล้ว
อืม
เพราะฟันมันเลยมีปัญหามากมายเพราะฟันมันห่าง
แล้วมันจะแอบห่างเทิงห่าง
ฟันมันห่าง
ค่ะ แอบรอค่ะ
ได้บ่
ได้
ถ่ายคลิปสวีวันก่อนกลางหน้าล้างหน้าแต่งตัว
เออ
กินข้าวก่อนค่ะ
กินไป
กินข้าวใส่
ยำได้บ่บุนี่
ก็ยำได้จ้ะ
น้องเอฟแม่รอดูคลิปลูกอยู่เด้อค่ะสวัสดี
ใส่ยิงดู
คุณแม่
เยี่ยม เออ คนมันก็สิว่าคนมันคอมเมนต์ว่าไปจัดฟันแล้วปากประเทศปากสิหยังก่อเหรอมันสิจื้อมันสิเจอเพิ่นว่านี่แหม
มันชินอยู่บ่จังซี่มันก็บ่ชินเนาะ
เออ
มันยังไม่ชิน
แม่ค่ะเดี๋ยวมันก็ชินค่ะพี่น้องค่ะ
นอนอยู่สีพี่ อย่างย่อยจะบังเด้อมันใหญ่
แต่แค่สาวถอนฟันมื้อนี้ก่อนมื้อนี้มื้อแลงฉันเบิ่งใดนี่มื้อแลงนี่สิโอ๊ยๆๆใส่ <laughs> ยาชา
หายาชาเบิดฤทธิ์เตรียมตัวเลย
ยาชาบ่ได้แต่น้อยนี่เตรียมตัวโลด
หมอว่า ขอแพ้แล้วหมอว่าบ่
พ่อไม่เอาแล้ว
หมอจนได้เปลี่ยนเบาะขึ้นปรับขึ้นคือเก่าแล้วหมอได้ยืนถอนเอาแต่แบบนี้เลยนะตอนแรกนั่ง
คือเห็น
อ้าว
หมอบ่ได้ปิดตาบ่
ปิดแต่ว่าอันนั้นรู้สึกไงว่าเขาเอาเบาะขึ้นไงแล้วหมอก็ ได้ยินเสียงหมอลุกขึ้น <laughs> มีความสัมผัสได้ เสียงหมอคุยกันแบบสิ้นหวังแรงในการถอนฟัน
เจ็บบ่เจ็บบ่คนที่ถูกถอนเจ็บบ่
<laughs> รู้บ่ เจ็บมันสิเพราะว่ารากมันสิไปอยู่ในเส้นประสาทมันสิยาชามันสิบ่ถึงเดะ มันสิอยู่ในอันนั้น
มันบ่ปูดออกเลยคือเด็กน้อย
มันสิเป็นสิเจ็บแบบจี๊ดๆๆๆแหม
ตอนเด็กน้อยก็ปูดออกมา
ฉีดยาชาแต่ก็จริงแต่มันเจ็บจี๊ดๆๆๆตอนถอนเพราะมันเป็นอันนี้เป็น
นานบ่
นาน
บ่
เกือบครึ่งชั่วโมง
ก็เลยบอกหมอว่าบ่ต้องตอบก็เลยว่าหมอบอกว่าอย่าเพิ่งนี้เรื่องถอนเอง
พอถอดอีกก็ได้แต่ว่า
สงสารหมอ
รอบหน้าสงสารหมอหมอเจ็บหลังหมอจนสินวดหลังให้กันเว้ยข้างใน เพราะผู้หญิงจ่อยๆเนาะ
ยังว่าหลากเอหลากมันใหญ่
รากใหญ่โคนใหญ่ เจ็บ
มื้อนี้บ่ได้ถ่ายคลิปเลยแม่ๆทักมาแล้วมาลงคลิปยังรู้ซั่นว่า เป็นอยากเบิ่ง
ค่ะพี่น้องค่ะอัปเดตความเคลื่อนไหวของมื้อนี้ครับกำลังลงคลิปคลิปแรกค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวจะชมคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ